นี่ครับบักขาม เอ้า โอ้พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับเอา
ครับผมเพชรมงคลครับ
เอาเพียงมากครับนักมวยครับเพชรมงคลหรือน้องกำปั้นครับมื้อนี้คือเก่าครับตำมะขามใส่ปูใส่ปูหนึ่งนะครับเนาะนี่บักขามพี่น้องโอ้โห ยิบพี่น้องมาดู นี่ครับบักขามหน่วยใหญ่เลยเอามีตอนปลาล่าคือเก่าครับขาดไปตอนปลาล่า เอาแซ่บๆเอากินอยู่กับบรรยากาศอยู่อยู่ค่ายมวยครับเนี่ยหึมห้ำหึมห้ำอยู่ อืม โอ้
แซ่บแห้งครับ
แซ่บป่ะอืมอืม อ่ะ เปรี้ยวไหมครับนะ
ครับ
อ๋อ
อย่างครับ
กูเออเพิ่นมากินไหม
มากินมากิน
อืม
มากินมากิน
กูเล็กกูเล็ก มามาพาเด็กมากินกัน มาแล้ว มา มามามาเอา เนะ เมา เอา
อ๋อ
กระปั้น
ครับ
ไปใส่แล้ว
ไม่รู้ครับ
เอาบุลุงเด้
ตอนแรกผมก็เห็นมันนั่งอยู่
เฮ้า ลุงเอิญเลนซื้อดิ โอ้ ได้กินข้ามเดียวไหม
นะครับ
โอ้ยังวะ